อ่านพระสุตตันตปิฎกคัมภีร์ที่5ขุททกนิกายพระธรรมบทเล่ม1ว่าด้วยเรื่องราชสีห์เทวทัต กัณฑ์ที่27คัมภีร์ขุททกนิกายพระธรรมบทว่าด้วยเรื่องราชสีห์เทวทัต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อาการามหาวะเต กิจันติอิทังสัทธา เวรุวเนวิหรันติ เทวทัตตัสสะ อากตัญญุตังอารัพภกเทสิ นะภิกขเวอิทาเนวะปุเพปิเทวทัตโต อกตัญญูเยวาตีติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงเรื่องราชสีห์เทวทัต ตามคัมภีร์ชาดกอันเกี่ยวกับพระธรรมบท เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ตามสมควรแก่เวลา เรื่องราชสีห์เทวทัต ดำเนินความตามอรรถกถาแห่งชวสกุณชาดกในจตุกนิบาตว่า เมื่อสมเด็จพระบรมศาสดา ประทับอยู่ที่พระเชตวนารามทรงปรารภความอกตัญญูแห่งพระเทวทัตให้เป็นต้นเหตุ จึงทรงตรัสเทศนาชาดกนี้ไว้ว่า อาการามหาวาเตกิจังดังนี้มีเรื่องมาว่า สมเด็จพระบรมศาสดาตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไม่ใช่พระเทวทัตเป็นผู้อกตัญญูแต่ในบัดนี้เท่านั้น ถึงเมื่อก่อนพระเทวทัตก็เป็นผู้อกตัญญูเหมือนกัน แล้วทรงนำเรื่องอดีตมาแสดงต่อไปว่าอตีเตปาราณสียังปรมัทเตราชัง กาเรนเตโพธิสัตโตหิมะวันตัปปะเทเส รุขโกตะกะสกุโน หุตวานิพพตติเป็นต้น ซึ่งมีเนื้อความว่าในอดีตกาลล่วงแล้วมาเมื่อครั้งพระเจ้าเทวทัตกับพระเจ้าพรหมทัต เสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสีพระโพธิสัตว์เจ้าเกิดเป็นนกเจาะไม้ อยู่ในป่าหิมพานต์ครั้งนั้นกระดูกได้ติดคอของสีหะ ตัวหนึ่งซึ่งกินเนื้อคอของสีหะตัวนั้นก็บวมขึ้น สีหะตัวนั้นไม่อาจไปหากินอาหารได้ เวทนาอันแรงกล้าก็เป็นไป ครั้งนั้นนกตัวนั้นกำลังเที่ยวหากินอยู่ก็ได้เห็นสีหะตัวนั้นจึงบินขึ้นไปจับที่กิ่งไม้ถามว่าเพื่อนเอ๋ยเหตุไรท่านจึงเป็นทุกข์ สีหะตัวนั้นก็เล่าเรื่องนั้นให้ฟัง นกนั้นจึงว่าเพื่อนเอ๋ยเราอาจเอากระดูกนั้นออกจากคอของท่านได้ ก็แต่ว่าเราไม่กล้าเข้าไปในปากของท่าน ด้วยความกลัวว่าท่านจะกินเราสีหะนั้นจึงว่าอย่ากลัวเลยเพื่อนเราจะไม่กินเพื่อน เพื่อนจงให้ชีวิตแก่เราคือจงช่วยชีวิตเราไว้ นกนั้นจึงรับว่าได้แล้วจึงให้สีหะนั้นนอนตะแคง แล้วคิดว่าใครจะรู้ว่าอะไรจะมีแก่เรา จึงเอาท่อนไม้ค้ำปากราชสีหะนั้นแล้วเข้าไปในปากสีหะเคียเศษกระดูกออกด้วยจะงอยปาก เศษกระดูกก็ตกออกมา ครั้นนกนั้นทำให้กระดูกออกแล้วก็ออกมาจากปากสีหะเขี่ยท่อนไม้ออกด้วยจะงอยปาก แล้วก็บินไปจับอยู่บนยอดไม้สีหะก็หายเจ็บปวด อยู่มาวันหนึ่งก็ไปฆ่ากระบือป่ามากินตัวหนึ่ง นกคิดว่าเราจะทดลองสีหะนี้ดู จึงไปจับอยู่ที่กิ่งไม้เบื้องบนสีหะนั้น เมื่อจะพูดกับสีหะนั้นจึงพูดขึ้นว่า อาการามหาวเตกิจจังยังพลังอหุวมหะเส มิคราชะนะโมตยัตถุอัมสปิกิจกินจิละพามเส ซึ่งมีคำแปลว่ากำลังใดได้มีแล้วเราได้ทำกิจของท่านด้วยกำลังนั้น ข้าแต่พญาเนื้อเราขอนอบน้อมท่าน ขอเนื้อให้เรากินบ้างดังนี้ในคำเหล่านั้นคำว่าเราได้ทำกิจของท่านคือนกนั้นว่าสีหะเราได้ทำกิจของท่านไว้อย่างหนึ่งแล้ว คำว่ากำลังใดได้มีแล้วคือกำลังอันใดของเรามีอยู่แล้ว เราไม่ให้อะไรเสียไปด้วยกำลังนั้นเราได้ทำกิจของท่านด้วยกำลังนั้น สีหะได้ฟังแล้วจึงกล่าวคาถาที่สองว่ามะมะโลหิตะ ภัคขสะนิจจังลุทธานิกุปโต ทันตันตะระคะโตสันโตตังพหุงยัมปิ อาชีวสิ ซึ่งมีคำแปลว่าเจ้าได้เข้าไปในระหว่างฟันของเราผู้มีเนื้อเป็นอาหาร ผู้ตามกรรมหยาบช้าอยู่เป็นนิจท่านมีชีวิตอยู่ได้ด้วยเนื้ออันใด เนื้ออันนั้นก็มีอยู่มากดังนี้ ในตอนนี้มีคำอธิบายว่าสีหะกล่าวขึ้นว่าเจ้าผู้เข้าไปในปากของเราผู้กินเนื้อเป็นอาหาร ผู้ทำกรรมอันหยาบช้าอยู่เป็นนิจก็ได้กินเนื้อเป็นอันมากแล้วจึงได้มีชีวิตอยู่จนกระทั่งบัดนี้ดังนี้แล้วก็ไม่ให้เนื้อแก่นกนั้นเลย นกนั้นได้ฟังดังนี้แล้วก็ได้กล่าวขึ้นอีกสองคาถาว่า อกตัญญุกมัตตารังกตัสสะอปติการกัง ยัสมิงกตัญญุตานัตถินิรัฏฐาตัสสะเสวนา อนุสุยมนโกสังสนิกังตัมมหาอปกเม ซึ่งมีคำแปลว่าความกตัญญูไม่มีอยู่ในผู้ใดซึ่งเป็นผู้อกตัญญู ผู้ไม่กระทำสิ่งใดผู้ไม่ทำการตอบแทนแก่ผู้ที่กระทำพระคุณของแก่ตน การคบผู้นั้นก็ไม่มีประโยชน์บุคคลผู้ไม่ได้มิตรธรรม ด้วยการทำคุณไว้แก่ผู้ใด บุคคลไม่ควรติเตียนผู้นั้นไม่ควรด่าว่าผู้นั้นควรค่อยๆหลีกออกจากผู้นั้นดังนี้ พระนกนั้นว่าอย่างนี้แล้วก็บินไป สมเด็จพระบรมศาสดาได้ทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วจึงทรงประชุมชาดกว่า สีหะในคราวนั้นได้มาเป็นพระเทวทัตในบัดนี้ ส่วนนกนั้นได้มาเกิดเป็นเราเองดังนี้จบเรื่องนกที่ทำคุณแก่สีหะผู้ไม่รู้จักคุณเพียงเท่านี้ ก็แลในเรื่องนกนี้เป็นเรื่องชี้ให้เห็นชัดว่านิสัยคนและสัตว์ที่ไม่มีกตัญญู ย่อมไม่รู้จักคุณของผู้อื่น ซึ่งกระทำไว้แก่ตนเป็นอันมากแลเห็นแต่ความดีของตนเพียงเล็กน้อยเท่านั้น หรือตนไม่มีความดีอันใดแก่ผู้นั้นเลยก็ตามแต่ก็นึกถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเห็นว่า ตนมีคุณแก่ผู้นั้นผู้นั้นได้ช่วยเหลือตน ก็เพราะว่าตนได้มีคุณไว้แก่ผู้นั้นหรือว่าตนได้ตอบแทนคุณของผู้นั้นไว้ด้วยสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วจึงนึกดูเรื่องสีหะนี้เป็นตัวอย่างเถิด สีหะนี้ไม่เคยได้ทำคุณอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่เคยทำคุณอย่างใดแก่นกนั้นเลย แต่เขายังอ้างได้ว่าการที่นกได้มีชีวิตอยู่ก็เพราะได้กินเนื้อที่ติดฟันของเขาเป็นอันมาก ในเวลาที่จะเข้าไปในปากของเขา ความจริงนั้นนกนั้นไม่ได้กินอะไรในปากของสีหะนั้นเลย ทั้งนกนั้นก็ไม่มุ่งหวังการตอบแทนอันใดจากสีหะนั้น มุ่งแต่จะช่วยให้สีหะนั้นพ้นจากความตายเท่านั้น ถ้านกนั้นไม่ช่วยสีหะนั้นต้องตายเป็นแน่ การที่นกนั้นช่วยเขี่ยกระดูกออกได้นั้นเป็นการช่วยชีวิตไว้โดยแท้ นับว่าเป็นการให้ทานชีวิตแก่สีหะนั้นโดยแท้ ควรที่สีหะนั้นจะตอบแทนคุณนกนั้นตลอดชีวิตจึงจะเป็นการดี แต่สีหะนั้นได้นึกว่าตัวได้ตอบแทนแล้วด้วยการที่ให้นกนั้นเข้าไปในป่า พอมีโอกาสได้กินเศษอาหารที่ติดฟันของเราเพราะฉะนั้นควรที่คนทั้งหลายจะจำคำของนกนั้นไว้ว่าผู้ใดเป็นอกตัญญูไม่รู้จักตอบคุณ ตอบแทนบุญคุณของผู้อื่นการคบผู้นั้นไม่มีประโยชน์อันใด เมื่อทำคุณไว้แก่ผู้ใดแล้วไม่ได้มิตรธรรมไม่ควรติเตียนด่าว่าผู้นั้น ควรค่อยๆเหินห่างจากผู้นั้นไปทีละน้อยจึงจะเป็นการดีอย่าได้ขืนคบผู้นั้นอีกต่อไป เพราะถ้าขืนคบผู้นั้นอีกต่อไปก็จะได้รับความเสียใจ หรือโทมนัสทุกขภัยอย่างใดอย่างหนึ่งของผู้นั้น ดังเรื่องพระปทุมราชและเรื่องตักกะบัณฑิต ซึ่งจักยกแสดงมาแสดงต่อนนี้ไปเป็นอุทาหรณ์ อตีเตพารณสีรัญโยสตาปุตาอเหสุงกล่าวคือแรตกถา แห่งจุลปทุมชาดกในวรรคที่5แห่งทุกกนิบาตอันกล่าวด้วยเรื่องพระราชาปทุมราชนั้นว่า ในอดีตกาลล่วงแล้วมาพระเจ้าพาราณสีมีพระโอรส7พระองค์ องค์ใหญ่เป็นพระโพธิสัตว์มีพระนามว่าพระปทุมกุมาร พระราชาทรงพระระแวงพระทัยว่าโอรสเหล่านี้จะฆ่าเราจึงเอาราชสมบัติจึงตรัสว่าลูกเอ๋ยเจ้าทั้งหลายจงอย่าอยู่ในที่นี้จงไปอยู่ในที่อื่นเมื่อบิดาล่วงลับไปแล้วจงมาครองราชสมบัติ พระราชกุมารทั้ง7นั้นก็พาประชาบดีของตนของตนถวายบังคมลาออกเดินทางไปในนานาสถาน เมื่อไปถึงทางกันดารแห่งหนึ่งในระหว่างทาง หาข้าวน้ำไม่ได้ก็ฆ่าภรรยาของกุมารองค์สุดท้องและแบ่งเป็น13ส่วนกินเป็นอาหาร ส่วนพระโพธิสัตว์เจ้าได้เหลือเนื้อไว้ส่วนหนึ่งในจำนวนเนื้อ2ส่วนที่ตนและภรรยาได้รับได้กินเสียเพียงส่วนเดียวกับภรรยา กุมารเหล่านั้นได้ฆ่าหญิงถึง6คนในชั่ว6วัน แล้วแบ่งกันกินตามที่ว่ามานี้ฝ่ายพระโพธิสัตว์เจ้าได้เหลือไว้วันละส่วนวันละส่วน พอถึงวันที่7ก็มีเนื้อเหลือถึง6ส่วนพระโพธิสัตว์เจ้า ได้ให้เนื้อ6ส่วนนั้นแก่พวกกุมารผู้ประสงค์จะฆ่าภรรยาของตน แล้วบอกว่าน้องเอ๋ยวันนี้จงกินเนื้อเหล่านี้ก่อนพรุ่งนี้จึงรู้กัน แล้วก็พาภรรยาหนีไปในเวลาที่พระกุมารเหล่านั้นหลับ เมื่อเห็นภรรยาไม่อาจเดินได้ก็ให้ขึ้นนั่งบนบ่าแล้วรีบพาเดินทางไปตลอดราตรี เวลารุนขึ้นก็ไปพ้นที่กันดารเมื่อภรรยาบอกว่ากระหายน้ำเวลาหาน้ำไม่ได้ก็ได้แทง เข่าข้างขวาของตนด้วยพระขรรค์เอาโลหิตให้ภรรยาดื่ม คนทั้งสองนั้นได้ไปถึงแม่น้ำคงคาใหญ่และสร้างบรรณศาลาอยู่ที่ใกล้แม่น้ำคงคา คราวนั้นคนทั้งหลายได้ตัดไม้ตัดมือตัดเท้าตัดหูตัดจมูกของโจรคนหนึ่ง ที่ผิดต่อพระราชา แล้วเอาใส่ลงในรางใบหนึ่งปล่อยให้ลอยไปในคงคา เมื่อโจรผู้มีมือด้วนเท้าด้วนหูด้วนจมูกด้วน ซึ่งเรียกว่าไอ้ด้วนลอยไปตามกระแสน้ำก็ไปถึงที่นั้น พระโพธิสัตว์เจ้าได้ยินเสียงไอ้ด้วนร้องไห้ ก็มีความกรุณาได้ช่วยยกไอ้ด้วนขึ้นจากคงคา นำมาที่บรรณศาลารักษาแผลให้ด้วยการล้างด้วยน้ำฝาดและปิดยาให้เป็นต้น ส่วนภรรยาของพระโพธิสัตว์ได้เกลียดชังไอ้ด้วนเดินถุยน้ำลายไปมา พระโพธิสัตว์ได้ให้ไอ้ด้วนอยู่ในอาสมบท กับภรรยาตนเองได้ไปเที่ยวหาผลไม้มาเลี้ยง ต่อมาไอ้ด้วนนั้นก็หายบาดแผลภรรยาของพระโพธิสัตว์นั้นจึงมีจิตปฏิพัทธ์ต่อไอ้ด้วน ได้ทำกาเมกับไอ้ด้วน แล้วหาอุบายจะฆ่าพระโพธิสัตว์ ได้อ้อนวอนพระโพธิสัตว์ว่าข้าแต่สามีเวลาข้าพเจ้านั่งอยู่ที่บ่าของท่าน เดินมาตามทางกันดารก็ได้เห็นภูเขาแห่งหนึ่ง จึงบนเทวดาไว้ว่าข้าแต่เทวดาภูเขา ถ้าข้าพเจ้ากับสามีได้รอดชีวิตไปข้าพเจ้าจะทำปริกรรมแก่ท่าน บัดนี้ก็ควรจะทำปริกรรมแก่เทวดานั้นแล้ว แล้วก็ได้พาพระโพธิสัตว์ไปในที่นั้น ครั้นไปถึงแล้วก็บอกว่าข้าแต่สามีท่านเป็นเทวดาสูงสุด ข้าพเจ้าจะกระทำประทักษิณท่านก่อนกราบไหว้ท่านก่อนจึงจะกระทำปริกรรมแก่เทวดาในภายหลัง แล้วก็ให้พระโพธิสัตว์ยืนหันหน้าไปทางเหว บูชาด้วยดอกไม้แล้วทำเป็นเหมือนจะไหว้ จึงเลี่ยงไปยืนข้างหลังผลักหลังลงไปในเหว แล้วก็กลับมาอยู่กับไอ้ด้วน ส่วนพระโพธิสัตว์เมื่อตกลงไปก็ลงไปค้างพุ่มไม้ที่ไม่มีหนามพุ่มหนึ่ง ซึ่งเข้าใจว่าเป็นพุ่มเครือไม้ ที่พันอยู่บนยอดมะเดื่อ เมื่อไม่อาจไปทางอื่นได้ก็กินลูกมะเดื่อเป็นอาหาร แล้วอาศัยอยู่ที่ต้นมะเดื่อนั้นคราวนั้นมีพญาเหี้ย ซึ่งมีร่างกายใหญ่ตัวหนึ่ง ได้ขึ้นมาจากเชิงภูเขาประสงค์จะกินผลมะเดื่อ พญาเหี้ยนั้น ได้เห็นพระโพธิสัตว์ก็เกิดความคุ้นเคย ถามถึงเหตุการณ์ที่พระโพธิสัตว์มาในที่นั้น พอได้ฟังแล้วก็ให้พระโพธิสัตว์นั่งบนหลังพาขึ้นจากเหวแล้วออกจากป่าไปถึงทางใหญ่ ให้ลงจากเหวแล้วก็เข้าไปป่า ให้ลงจากหลัง ให้ลงจากหลังแล้วก็เข้าไปป่าพระโพธิสัตว์ได้ไปถึงบ้านปลายแดนตำบลหนึ่งแล้วก็อยู่ในที่นั้นเมื่อพระบิดาล่วงลับไปแล้วก็เสด็จมาครองราชย์ทรงพระนามว่าพระปทุมราชา แล้วโปรดให้สร้างโรงทานขึ้น6แห่งทรงบริจาคพระราชทรัพย์จับจ่ายสิ่งของให้เป็นทานวันละ600,000 ฝ่ายหญิงลามกนั้นก็ให้ไอ้ด้วนขึ้นบนบ่า พาออกจากป่า เที่ยวขอทานเลี้ยงไอ้ด้วนเป็นลำดับมา เวลาคนทั้งหลายถามว่าบุรุษนี้เป็นอะไรของเจ้าก็ตอบว่าข้าพเจ้าเป็นธิดาของลุงของบุรุษนี้ ส่วนบุรุษนี้เป็นบุตรของน้าบิดาได้ยกข้าพเจ้าให้แก่บุรุษนี้บุรุษนี้ถูกลงราชอาญาตัดมือเท้าหูจมูกแต่ถึงอย่างนั้นข้าพเจ้าก็ยังไม่ทิ้งยังเที่ยวขอทานเลี้ยงคนทั้งหลายก็กล่าวกันว่าหญิงนี้ดีต่อสามียิ่งนักจึงให้ข้าวต้มข้าวสวยเป็นอันมากและให้ตะกร้าหวายที่แข็งแรงใบหนึ่งว่าเจ้าจงให้สามีของเจ้านั่งในตะกร้านี้ฝ่ายหญิงนั้นก็ได้ทำเหมือนอย่างนั้นแล้วเที่ยวขอทานไปจนกระทั่งถึงกรุงพาราณสี ได้ไปอาศัยกินอยู่ที่โรงทานพระโพธิสัตว์เจ้าได้เสด็จไปบริจาคทานที่โรงทานนั้นด้วยพระองค์เอง เดือนละ8 ครั้งบ้าง10 ครั้งบ้างอยู่มาวันหนึ่ง เวลาเสด็จกลับจากโรงทานก็ได้พบหญิงนั้นจึงตรัสถามว่าอะไรกัน มีผู้กราบทูลว่าหญิงคนหนึ่งเป็นผู้ปฏิบัติสามีจึงไปโปรดให้หาตัวมาดู ก็ทรงจำได้จึงให้นำไอ้ด้วนออกจากกระเช้าแล้วตรัสถามว่าเป็นอะไรกัน หญิงนั้นก็ทูลตอบเหมือนกับตอบคนทั้งหลาย พระราชาจึงตรัสว่าเจ้าเป็นภรรยาของพระปทุมกุมารเป็นธิดาของพระราชาองค์โน้น มีชื่อว่าอย่างนั้นเจ้าได้ดื่มโลหิตที่เข่าของเราเวลาเจ้ารักไอ้ด้วนนี้ก็ผลักเราลงเหวไม่ใช่หรือ คราวนี้เจ้าถือเอาความตายไว้ที่หน้าผากแล้วเจ้าเข้าใจว่าเราตายแล้วจึงได้มา ตรัสดังนี้แล้วก็ตรัสสั่งพวกอมาตย์ว่าท่านทั้งหลายจงทุบไอ้ด้วนนี้ให้ตายด้วย สากตำข้าวจงตัดหูตัดจมูก เยียหญิงแห่งหญิงลามกนี้พระโพธิสัตว์เจ้านั้นเมื่อไม่ยั้งความโกรธไว้ได้ ก็ได้ตรัสสั่งให้ลงโทษแก่คนทั้งสองนั้นอย่างนี้ก็จริง แต่ว่าไม่ได้โปรดให้ทำตามที่รับสั่งนั้นคือพอทรงระงับความโกรธได้แล้วจึงตรัสสั่งให้มัดกระเช้าติดกับคอของหญิงนั้นให้แน่นหนาไม่ให้หญิงนั้นวางกระเช้าลงจากศีรษะได้แล้วค่อยเอาไอ้ด้วนใส่ลงไปในกระเช้านั้นให้เนรเทศไปไม่ช้าหญิงนั้นกับไอ้ด้วนก็ถึงซึ่งความตาย เวลาตายแล้วก็พากันไปทนทุกข์อยู่ในอเวจีนรกตลอดกาลนาน สิ้นเรื่องพระเจ้าปทุมราชอันเป็นเรื่องประกาศโทษแห่งคนอกตัญญูเพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้